เอาตอสะเดาออก ต้นเล็กๆ แต่ว่าลึกเอาการครับ ต้นเล็กๆ แต่ลึกมาก เพราะว่าแต่ก่อนมันอยู่ตีนถนนเนาะ แล้วทีนี้เขามาถมที่ขึ้นมาตั้งเมตร 2 เมตรเนาะ มันก็เลยลึกครับ ดูไม่เขยื้อนเลย โอ้ ลึกมากครับ ลึกมาก เอาขึ้นยากเหมือนกันนะ ตอเล็กๆ ครับ ตอเล็กๆ แต่ว่าลึกเอาการ อึบ อึบ เกือบแล้ว มันตอมันเป็น เป็นไม้ยังสดอยู่ครับ สดอยู่ครับ เพิ่งตัดได้ปี 2 ปีนี่เนาะ ตอมันก็เลยยังสด ถ้าเป็นตอแห้งที่ตัดนานแล้วมันจะอันนี้ มันก็คงผุไปแล้ว แต่นี่มันยังสดอยู่นะครับ รถถึงกับโยกกับยกเลยนะครับผม เคลื่อนเลย รถเคลื่อนเลย เอาขึ้นแล้วครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ติดรากใหญ่ ออกไปแล้ว ตอสดๆ ยังสดอยู่นะครับ แต่ยังเหลือรากใหญ่มัน ยังเหลือรากใหญ่ ปึ๊บ ถมไปเลยไม่ได้ ถมไปเลยไม่ได้ ถมเลย เออ เรียบร้อยครับผม ถมไปเลย เพราะว่ามันอันนี้แล้ว มันเขตถนนนะ เดี๋ยวเกิดมีปัญหากับเส้นถนนเขานะครับผม เรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชม งานเคลียร์ริ่ง เอาตอไม้ออกนะครับ ตอไม่ใหญ่ครับผม การทำงานวันนี้ก็ 5,000 บาทต่อวัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ